มา
ว้าวแต่ถือว่าน้องเพิ่นเก่งเด้
โคตรเก่งไง
นักแต่นักเนาะ
แต่ว่ามันเบาอ่ะนะ
อ๋อโต แต่ว่ามันทับตีพ่อตาได้
โอ้ลูกนี่นักมันลูกเนาะ
เออ
เออพ่อจะพาก็ได้ลูกจะพาก็เด้อ
เอามันเบิดแล้วครับพอก่อน
เออพ่อก้อนหมดตัวนี้
รอบหน้าเฮาก็
อันนี้ของเจ้าเลือกไว้แล้วบ่
เออห้องแม่นี่นี่
อยู่วันใด โอ้ห้องนี้หนึ่งสองสามนั่นเป็นห้องครัวหรือห้องน้ำตัวนะ
ตัวนั้นห้องน้ำเลยนี่ห้องครัวลูก้
โอ
อันนี้เป็นห้องแม่เดี๋ยวก็ต่อมากับห้องจิมิจะมั่ม
ห้องน้ำติดห้องเลย
ตัวนั้นคุกกี้
และห้อง คุกกี้
โดยลูกกุ๊กแม่
โอ้ผู้ลูกกก สบายดีสบายดีสวัสดีพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศการยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตา channel โดยเนาะตอนนี้สาวเวียก็เดินทางมาอยู่ที่บ้านโพนสิมนะพี่น้องเนาะอยู่นครไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเอ้ย ก็เดินทางมาตอนนี้เนาะมาอยู่หน้าบ้านหน้าเฮือนของแม่อุษาพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาเบิ่งมาเยี่ยม เปิ้นดำเนินการเฮ็ดเฮือนแม่อุษาต่อเนาะพี่น้องมาฮอดขั้นตอนได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะก็มาเยี่ยมมาชมนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ ยินดีทางสาวเวียจะขอเป็นกล้องหลังให้พี่น้องได้รับชมนำกันเด้อเนาะพี่น้องเอ้ยแดดแดดมื้อนี้ก็ได้คุณเนาะทางสร้างเพิ่นก็ยังดำเนินต่อกำลังก่อพี่น้องเอ้ย โอ้ถือว่าไวเติมเนาะไอ้สร้างเนาะสบายดีเด้อ ไวดีว่ะ บ่โดนกาจะว่าสำเร็จเลยอันการก่อนเนาะ อ๋อ
โอ้
โอ้มาทางวัดตาเพิ่นก็พากันขนบล็อกขนดินอยู่
โอ้โทษ
คุณแม่อุษาแล้วก็สบายดีเด้อแม่อุษา
โดยสบายดี
โอ้เพื่อนเพิ่นสิแล้วแหล้วเนาะบ่โดนกานี่
โดยโดยโดย
เอ้า
พากันขนบล็อกพี่น้องเอ้ยเนาะ
พวกน้องตายเนาะสบายดีสบายดี
บ่ตาสบายดีเด้อ เพิ่นเนาะทางน้องๆเพิ่น ป้าอีหล่าคนได้บ่สบายดีสบายดี
เออ
เนาะคนซอยกันก่อนพี่น้องเอ้ยสาวเวียก็สิขอตั้งกล้องก่อนเด้อเนาะ
มา
คุณนะพี่น้องเนาะพากันคนมาดู
มา
ว้าวแต่ถือว่าน้องเพิ่นเก่งเด้
โคตรเก่งไง
นักแต่นักเนาะ
แต่ว่ามันเบาอ่ะนะ
อ๋อโต แต่ว่ามันทับตีพ่อตาได้
โอ้ลูกนี่นักมันลูกเนาะ
เออ
เออพ่อจะพาก็ได้ลูกจะพาก็เด้อ
เอามันเบิดแล้วครับพอก่อน
เออพ่อก้อนหมดตัวนี้
รอบหน้าเฮาก็ น้องแวตาก็มีประโยชน์อยู่บัดนี้ เออ
ช่วยน้องกันก่อนก็ได้
โอ้คัก
เออหมดในหันพ่อ
โอ้ยยามเฮ็ดเวียกอยากได้จักชาวคนเนาะลูกนี่เนาะ
คุณไปห้องอ่านคุณห้องอ่าน
เออ
กันแล้วเฮ็ดเวียกแล้วก็เอาผู้เดียวกับพ่อลูกมัน
เก่งอีหลีบาดนี้
โอ้
เบิดเรียบร้อยกองใหญ่
เก่งเก่งเก่ง
พ่อลูกมัน
ป้าโถโอ้
พากันไปล้างมือแล้วบาดนี้เนาะ
ล้างมืออยู่แซวแล้ว
ไปมือ ถึกดินเนาะ ทางสร้างมันก็ดำเนินต่อพี่น้องเอ้ย
ปันกันล่างปันกันล่าง
บ่จ้าจับ นี่ฐานให้ข่อยล้างมือก่อน
มา
เพราะว่าดินถึกดินเหนียวก็โตแต่ละคน มันผัดดินนี่เนาะมันจับนี่เลย
โอ้ยคักปัญญังแล้วแหละ
วัดล้างนี่ก่อนก็ได้ไหม
พ่อแดงมือเลย
คักโลดบาทนี่
ล้างผักเด้อ้
โอ โธ่
เอาพอแล้วพอแล้วขอบใจขอบใจ
อย่างไรก็นางวันก็อยากได้กระแลมใช่บ่
โดย
โอ
กินกันแล้ว ข้นมมากินบ่ขนม
ย
ยิ
ขนมก็กิน
ขนมก็กินกระแลมก็เอา บ่ปฏิเสธแต่ละอัน
ก่อนกูได้น้องกูยังไม่ได้เลี้ยง
ใจละลายเนาะบ่ตาเพิ่น
เบิดก่อน
ตาทางนี้ก็เป็นอุตสาหดังไฟลูกบนบึนได้เฮ็ดหยังเด้อันนี้
เอาพักกัน
แล้ว
พี่น้องเอ้ย
ก่อน
เอาสบายดีบ่จิต
เนาะ
โอ้ยสบายดีได้แล้วเบิดแล้วบ่
ป้าแม่อุตสาห์เฮ็ดกินนี่เด้คือดังไฟลุกพึ่นๆว่า
โดยเราเชียร์นันเด้ไก่
โอ้สิต้มไก่
ไก่บอแซนที่หมู่บ้านนี้
โอ้เพิ่นมาซื้อไก่ใส่ไก่ไว้ต้มกิน อึ๊บพี่น้องเอ้ยอึ๊บก่อน คือเถอะเนาะไปหาเจ้างานเขาก่อนพี่น้องเอ้ยสู้ๆสู้ๆเห็นว่าคนดินแม่อุตสาห์กะ
มื้อเช้านี่ก็ลอกเลยได้
โอ้
แน่คือมันชิมดเดี๋ยวจะไปเต็มหมดหน้าบ้านเลย บอกกัน
ถือว่าทางสร้างเฮ็ดไว้เติบอ่ะเนาะ
โดยมือก็เล็กตัวนี้นะ
จังได๋ก็เรียบร้อยสาบโอ้ได้อยู่บ่โดนกะ
โดยกับพอแห้งอยู่ลูกก็แล้วแต่เพิ่นเลยปะ
โอ้ เฮ็ดห้องเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย งามปานหยัง <laughs>
บอกคนมาได้อยู่ที่ลูกทำไม
แม่อุตสาห์ อันนี้ห้องเจ้าเลือกไว้แล้วบ่ อยู่วันใด
เอาห้องแม่นี่นี่
โอ้ห้องนี้หนึ่งสองสามนั่นเป็นห้องครัวหรือห้องน้ำตัวนะ
ตัวนั้นห้องน้ำอะไรนี่ห้องครัวลูก้
โอ
อันนี้เป็นห้องแม่เดี๋ยวก็ต่อมากับห้องจิมิจะมั่ม
ห้องน้ำติดห้องเลย
ตัวนั้นหันคุกกี้
และห้อง คุกกี้
โดยดูกุ๊กแม่
โอ้ผู้ลูกกกผู้ลูกหลานสองคนแม่นอยู่กลางเนาะ
อยู่กลางกับหลานอยู่กลาง ปฏิถ่ายกันทางหนทางแม่
มาวัดแล้วเนาะพี่น้อง เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย
เอาไว้ในนี้ลูกพ่อบ่นี่คนหันแล้วบดหันกับพ่อบ่นี่ลูก เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนเอาขึ้นอะไรลูก
ตอนนี้บ่แม่น เบิ่งก่อน11โมงแล้ว5นาทีแหละ โอ้
เฮ็ดโมงครึ่งก่อนจะกิน
มาทางนี้ก็หาบ่เสร็จว้าน้องเตี้ยก็มาพี่บ่นี่สบายดีน้องเตี้ย
นี้
สิได้คือมาฮอดพี่มื้อนี้
มากับว่าแสน
มานำบ่แซน
เลย
โอ้จะได้มาเบิ่งเวียกเบิ่งงานอันอยู่เฮือนสิมาอยู่ใหม่นี่บ่
เลย
จะได้เพิ่นซื้อหยังมาได้แล้ว
ซื้อทรายแล้วก็ดินแร่แล้วก็เสา
โอ้ทางซ้ายดินเฮเซา
มื้อนี้ โดยแล้วมื้อนี้ก็ปูน
โอ้กระปูนน้ำไปมานั่งน้ำบ่แสนเพิ่นพี่ อืม
ลำหน้าได้
มื้อนี้ก็บ่แสนมากับน้องเตี้ยเพิ่นนำเนาะอ้าวสบายดีเด้อสบายดีทางบ่เวียดเพิ่นเนาะ
สบายดีเด้ อ
น้องเอ้ย
มากำลังเดี๋ยวมากำลังเอกอยู่หรอกเนาะ
มาทางนี้ก็คนปูนพี่น้องเอ้ยเนาะแดดก็แดด อืม
คุณจะกินไปคือกินไปได้นี่
อ้าว
โอ้ย
กินก็กินกินเลยไหม
ย่อปูนได้จักสอบบ่ ฮะย่อปูนได้จักคู่จักอันแล้วครับ
คนอีก เด็ก
คนบล็อก
เฮ้ยคนบล็อกแต่ไม่เศร้าคุณ
คุณจะบอก
คนไปเศร้าไปได้แม่พาเห็นไปเศร้าคุณ
เป๊ปซี่ก็อยากว่าซั่น
คนบอกกินได้อยู่ใช่
บ่ได้ขาดที่นี่บล็อกอะ
เศร้านี่งวดนึง ไอ้รอบที่สองนี่รอบที่สาม
บ่เนาะเรา
ลูกชาย
เพื่อนเจ้าของ
ลูกชายคนใหญ่ได้ไหม
เอาอยู่ห้านนะลูกเอ้ยห้านบ่อละนะไปเห็นดอกนะหันไปหนทางนะ
ไปเฮ็ดเวียก
นั่นได้ไหม
เออ
ห้านอันบ่อละนะเด้บอลกุกตาในลายหน้าที่ซีนะ
จะไปเฮ็ดเวียกกันได้ลูกชายเพิ่นน่ะ
เพิ่นไปเฮ็ดเวียกเนาะ
ตามลาย
แม่น
ตาในลายลูกมอที่ขึ้นนั่นตลาดลูกเด้
โอ้อยู่พุ่นผู้
อืม
โดยคุณเละละเก่าคุณเละ
เดี๋ยวว่าเที่ยวทางเข้าเนี่ยเนาะ
บ่เข้าโรงงานของเขาเด้
คืออยู่ใกล้ดิ
เลย
ไปเถอะ
ทางอันแปะทางว่าซั่น
มีสบานไปเลยฉันแหละ
เพิ่นจักปีก็แม่
โอ้ย13ปีนี้
โอ้13ปีนี้เนาะพี่น้องเอ้ย
ไปหาเงินจะอีเลยจะบ่จะกะว่าฮอดบ่ฮอดเดือนก็มาแล้วปะจ๊ะ แต่ก็เฮิงเติบแล้ว
เลยเนาะ สิได้ถ้าทางบ่แสนมาแต่ดนแล้วบ่มื้อนี้
เที่ยวมานำ กำลังฮอดมื้อนึงคือกัน้
โอ น้องเตี้ยมานำมื้อนี้เนาะ
เพราะว่าสิสั่งปูนมาให้น้องเพิ่นเด้
ว่าอยู่แต่แรกว่าสิแวะหาน้องเตี้ยก่อนผัดคือบ่เห็นได้อยู่ว่าซั่น
อ๋อ
แต่ว่าเรามาอยู่อันดินใหม่บ่เห็นว่าแสนลงตอนนั้นว่าน้องเตี้ยมาด่วนว่าซั่น
เพราะว่า สิสั่งปูนมาให้เพิ่นเด้
โอ้
สั่งปูนมาให้แล้วก็ได้เอาน้องเพิ่นออกมานำ ในตู้เพิ่นก็บ่ได้ออกมาเพราะว่ามันก็บ่ได้มีหยังอะนะมีแต่ว่าเฮาสั่งปูนมาแล้วก็แล้วอะนะ
อืม แม่น โอ
มีแต่มื้อพุ่นแหละมื้อย่อพุ่นแหละจัง
้
มือ15เอา 15
มื้อวันที่ 15แล้วก็เฮาจัง
โอ
ปล่อยเพิ่นอ้อกมาเตรียมอยู่ในกินไว้ให้สร้าง
โดยโดย
อ่า
โดย
โดยสบายดีเด้
สบายดี
อ
จังได้ก็คือเรื่องแบบเพื่อนเพิ่นก็คือเพิ่นเว้าหั่นบ่
ฮะ เนาะ แบบก็คือเคยแจ้งกันแหละพี่น้องเนาะแบบเพื่อนน้อ้งหมูเนาะ
โอ
แต่ว่าเฮาก็เฮ็ดไปตามงบคือเก่าแล้วอาจจะบ่ได้แบบว่าสำเร็จเสร็จสิ้นน่ะนะแบบว่าได้แต่ส่ำ
โดยโดย
มันใช้บักบีมเด้บอก
หนึ่งก้อนสินะ
เออเฮาก็เฮ็ดตามที่ว่าเพิ่นบ
มา กัน
เฮ็ดตามขั้นตอนก่อนน่ะนะ
อก
เอา
แต่ว่า
เพิ่นให้มาเฮ็ดจั่งใดเฮาก็ส่ำนั้น
จอกมาก็เอาให้บีมไปแล้วลงไปกินอยู่คุณ
แต่ว่าในเบื้อง
แหล้วเนาะ
จอกคนนั้นจอกคนกินน้ำ
ต้นก็ในเบื้องต้นที่ว่าคร่าวๆมาแล้วก็
ไปเอาจอกไปอยู่ตลาดเห็นปะ
ตั้งเสาขึ้นแล้วก็มุงหลังคา
ให้บีมมาพี่มา
อ๋อเฮือนน้องเตี้ยได้
เนาะ แม่นๆแต่ว่าฮอดขั้นตอนนั้นแต่ว่าเรื่องข่าวพงข่าวพาเรื่องก่อนนู้นกันนี่ยังบ่ทันได้ว่าตัวนี้
ยังบ่ทันได้ว่า
ยังบ่นี่เนาะ
อ่า
ตามขั้นตอนตามงบไปก่อน
แม่นๆตามงบไปก่อน
แต่ว่าปีหลักๆน่ะมีส่ำนั้นก่อน
แม่น
ข่อยเห็นในคลิปเจ้านั่นน่ะย่านไฟตกมาจะแล่นตามดิน้
โอ ยไปห้องไงสายไฟสายไฟว่ะ
อ๋อ เห็นอยู่
พอดีแบบ
ไอ้
อยู่ในเหตุการณ์เลยบ่
ฮะ
ขาดปุดโลด้
โอ เนาะ
มันขาดหมองต่ออยู่หมองตายแบบว่า
เออ
เป็นตาย้าน
เพิ่นก่อนเพิ่นจะเอาเข้าเฮือนมันก็ต่อเข้าเฮือนคือกันเด้แต่เพิ่นก็ต่อแล้วมันรุดจากตัวนั้น
ต่ออยู่
โอ
บัดนี้นะ
้
จักว่าซ้ำบ่มีอันลุกว่าชัดแนวอมแนวหยังบ่ลวดจักว่าสิช็อตไปจัก
เอ้ามันเถื่อมันแล่นไปตามดินเนาะ
เออมันไปตามหน้าดิน
เอ้า
มันเงื้อขึ้นเด้มันสายมันตกสายไฟมันตกแล้วมันสดมันซี่อยู่เทิงหมดเลย
อันนะโชคดี้ไป
โอ
ไอ้คือว่ามันลงดินหมดแล้วอาจจะแล่นเข้ากัน
พอดี
เล่นได้เล่นได้
จะฉีดไปได้หลายผู้ใดบ่ใช่เกิบแห้งนี่แหละ
ว่าให้ว่าไฟมันไฟแบบว่าแฮงสูงปานใดไฟแบบว่ามันพันธรรมดาอยู่นะ
เออ ครับก็ค่อยตกใจค่อยเคยเห็นในคลิปนึง แบบมันช็อตรถมันใหม่รถเลยสินะ เอาแบบสายไฟมันขาดแล้วมันจุรถ
บ่คื ออันผู้เจ้าของรถมันนั่นก็มีความเสี่ยงคือกันนะเอาบางเทื่อมันก็สายไฟแบบบางเทื่อสายไฟมัน
เอา
มันเกาะกับรถเนาะ
สีมันหยังได้จ้ะ
เออ
มันก็แล่นไปตามรถ
เออ
เอาพอเห็นอยู่ในคลิปงออยู่ใหม่
เลยเนาะ ว่า FC ยังว่าเห็นว่ากระนำเลยหมู่น่ะจักสิว่าได้ใดบ่แซนกันเนาะไอ้เนี่ยมัน
เอาอุบัติเหตุเนาะ
อุบัติเหตุมันก็
บ่ได้มีไผตั้งใจเจตนาเนาะ
ว่าเอ้าคือบ่เบิ่งแน่ว่าซั่นเนาะ
บ่แซงก็อ้ายอ้ายสายไฟสายไฟหลด
อุบัติเหตุนะ เจ้าฮะ
<laughs> ว่า
สายไฟก็รถ
ปุ๊บโหลด
รถก็สายไฟ
ฮะ
รถก็สายไฟ
รถก็สายไฟ
ก็เดียวสายไฟก็รถนะ
ว่าถล่มเป๊ะเลยมื้อน่ะ
บ่ได้แต่บ่าวแสนบอกแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ยินเนาะเพิ่นอยู่ในรถ
บ่ได้ยิน
โอ้
พี่
เพราะว่าเพิ่น
เข้าไปในเลย
น้องเอ้ย
แล้วว่าแล้วก็เพิ่นขึ้นไปรถปุ๊บแล้วก็เพิ่นก็ขับไปเลยสินะ
อืม
แต่คือว่าเพิ่นสิเอาลงก่อนบัดดินแห่ที่ว่ามันยังค้างอยู่ในชนรถมันบ่หมดบัดนี้
บ่ลง
อืม
ส่วนหลายกับเพิ่นก็มีแต่ขับออกไปซั่นแหล้ว
เข้าไปก่อน
ขับไปก่อน
ขาดพุดเรียบร้อย
เอาก็เลยลืมสังเกตเบิ่งแน่มื้อนั้นน่ะนะก็ไปเลยบัดนี้โอ้ยว่ะ
ก็ตกใจ
อ่ะ
ว่าเป็นตาย้านพี่น้องเอ้ยเนาะ
เตี้ยก็ น้องเตี้ยก็อยู่นำกันแล้วมื้อนั้นก็
เห็นอยู่ยังว่าก็อ้อมอยู่เพิ่นต้มอุ่นอยู่
โอ้ยว่ะ
พี่น้องเนาะเหตุการณ์
ดีแต่ว่าบ่เป็นหยังเนาะก็ปลอดภัยอยู่
เกิดแบบกะทันหันเลย
ไว้เนาะเพิ่นเฮ็ดนี่
น่าจะว่าสิแล้วนะ
นางเอนดี้แน่
ว้ามาขอเป๊ปซี่เลยทางนี้กะ
ไวๆพี่น้องเนาะแป๊บเดียว เจ้าสามมื้อนี่วะเพิ่นเริ่มก่อนี่นี่ได้
ก็ว่าคือว่าหากะก่อนนี่เนาะ
พอดีเฮ็ด1 2 3 4เฮ็ด3 ห้องบ่
บ่มีมื้อนี้ได้เป็นมาสามคนวานนี่ก็มีแต่สองคน
เฮ็ด3ห้องนอนบ่บ่ใช่
แม่นสามห้องนอน
โอ้1ห้อง 2ห้อง3ห้องนี่
สาม แต่ว่าห้องนึงน่ะมันอาจจะได้ประตูอยู่เนาะ
นี่
ก็บ่เป็นหยัง
อืม
ประตูอยู่นอกกันวันนี้ได้สามห้อง
เพิ่นกิน นั่นเฮ็ดคือเฮ็ดเฮือนกิน
เพราะว่าคือว่าเขาเห็นประตูข้างในแบบมันก็ซ่อนกันได้เนาะ
เขากิน
โดยแม่น
ซ่อนกันน่ะนะ
โอ้ได้นี่ก็งามแล้วเขา
แต่ว่าก็โอเคอยู่
บ่เสียส่วนห้องทางนี้เป็นห้องน้ำก็
เป็นห้องน้ำเลย
โอ้ถือว่ากว้างเติบเลยเนาะ
น้ำเพิ่นครัว
แต่งวงกบอันนึง แล้วก็
แล้วก็เอานี่น่ะโล่งเลยนะ โล่งเลยนะว่ะ
ลงไปสองห้องนี่แต่ก็มีประตูใหญ่อยู่หัน
อืม
แต่ก็ออกไปหลังบ้านนี้
ไปแล้วห้องน้ำก็เพื่อนครัวเนาะแต่ว่าห้องน้ำสิขันค่าได้ซะ
เอา
ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำ
พี่น้องเนาะว่า
เออขันนี่
ลากะลีบาดเนี่ย
มีท้ายตรงนี้
ขันนี่โอ้ถือว่าพอดีเนาะ เฮ็ดเป็นสองห้องบ่นี่
นี่
เออ
แต่วงกบอยู่นี้ แล้วก็ห้องน้ำอยู่นี้
โอ้
จากนี้ไปก็เป็นครัวไปเลย
ถือว่า ได้เบิดทุกอย่างเนาะทั้งเรือนครัวทั้งห้องน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้คักอีดี
ไปเลย
พี่น้องเอ้ย ทางไปอุตส่าห์แล้วก็ไม้ห้องไว้เรียบร้อยเลย
ทำไมเพิ่นอยากอยู่
อันนี้ก็ยังก่อเนาะพี่น้องเนาะ
ได้ไหม เช็คตลอดเลยทางแม่มันกะ
เช็คตลอดเลยทั้งเช็คปูนเช็คบล็อกบ่
ปูนสิเบิดแล้ว
โอ้ยใช่โอ้ยสร้างมาขึ้นมาอีกพี่
โอ้ แล้วแบบบ่อยสั่งพักเลยแล้วเราอยากแล้วไว้เนาะ
แล้วแต่คนดอกวะ แม่ก็ว่าไปซะเลย
เออทำไมบ่ได้เด้งเด้อแม่ไปช่วยซื้อ
ซอยเฮ็ดแล้วกันเนาะบ่ให้มันขาด
เออ เออ
เพื่อสิงูไปเอาได้ว่าเรามาซอย เก็บซอยหยังขึ้น เรื่องบล็อกก็ได้
ไวไว
แม่นอีกประมาณ นี่จิว่าแล้วไปจังเนาะเรื่องก่อขึ้นนี่
มันอาจจะอยู่มัน ก็ขึ้นเพียงหลังนั่นแหละครับเพิ่นก็สิตีแบบเทคานแบบ
แม่น
เทคานนี่อย่างแรกแล้วก็ถ้าแต่เล็กเฮาและเล็กก็ยังบ่ทันได้มา
โอ้ ยังเหลือเล็กเนาะ
สั่งมาพร้อมเดียวครับตัวนี้ว่ายังบ่ได้มาส่ง
ปูทางนี้เต็มกองอยู่นี่
ยังมาครบทีเดียวเลยแต่ว่ายังขาดแต่เล็กไป
อืม มื้ออันช่างเนี่ยเบิดไปเท่าไรเนี่ยคือสิหลายแท้
โอ้ 20,000ปลายมื้อน่ะ
บ่
มือสั่งอันนี้มานะ
อืม
20,000กว่าบาท
20,000กว่าเนาะพี่น้องเนาะบ่แม่นน้อยๆ
หลายอยู่แล้ว
ถือว่าหลายพอสมควร
ทางเพราะว่ามันมีบาทมีหยังนะพร้อมเด้
มีบานมีวงกบเนาะ
มันคู่กันมาเลยอ่ะนะ
ทางนี้ก็คือ ประตูนี่เฮ็ดไปทางหน้าเบิด นี่เลยเนาะ
แม่ ทางนี้ไปเลย แบบนี้ แล้วว่ะ
ว่างามพี่น้องเอ้ยคักหลาย
รวดเร็วนะ ทางช่างมันกะ
คือแบบว่าอันงบนี่เฮาบ่ฮู้ว่าเบิดเท่าใดเนาะแบบรวมใส่กันหั้นนะ มีแต่เรื่อยๆแม่นบ่
รวมด้วยกันนะว่าส่วนหลายนี่เฮากับแบบเป็นตอนไปนะ
มีขั้นเป็นตอนไปเนาะ
ในขั้นตอนคือหลังคากับชั้นหนึ่งนะ อันนี้ขั้นตอนนี้กับชั้นหนึ่ง อันนี้ค่าช่างมันจะรวมมัน
อืม
ทั้งโบกทั้งเทพื้นทั้งห้องน้ำห้องหยังรวมๆนี้เรียบร้อยทั้งชุดบงชุดบานกับ40,000 45,000
อืม โอ้ทั้งก่อทั้งหยังนำบ่
แม่นทั้งกอทั้ง เม็ดเช็ดเพิ่นนะยังแต่ปูกะโล กับทาสีตัวนั้นต่างหากบาดนี้
โอ้แบบ 40,000นี่แม่นแล้วเบิดเลยเนาะ
45,000 45,000 เออ
45,000 ทั้งก่อทั้ง สาบทั้งใส่บานใส่หยังเนาะเรียบร้อยเบิด
แม่น รวมเรียบร้อยไปเลย
ยังเลย
ทั้งโบกทั้งเทพื้น ทั้งห้องน้ำน้ำยังแล้วก็เช็ดไปเลยชุดบาน กะโลก็จังว่ากันใหม่บัดนี้ <laughs> เออ
กะโลยังว่านี่เนาะเพราะว่า ติดกะโลมันก็โอ้นี่เติบได้เขาไล่เป็นแก๊สลางคนก็ไล่เป็นเม็ด
แม่นแม่น
ถ้าบ่สิเอ็นเคยแบบไปอันเฮ็ดเฮือนในแต่ละคนนี่คือเพิ่นไล่เป็นแก๊สบ่หรือว่าอะไรโอ
แม่นส่วนหลายมันจะเป็นแก๊ส
้
เป็นแมตแต่ว่าเนาะ
เป็น
เป็นแมตบ่ทาง เป็นแมตแต่ แมตเป็นแก๊สก็ได้
แล้วแต่
แต่ว่านี้จะเป็นแก๊สเท่าไหร่บ่แก๊สเท่าไหร่ก่อนแต่เก่าน่ะแก๊สละ100บ่คือเท่าไหร่ก็
สะดวกเนาะ
ลืมแล้วว่าแซนกัน
ประมาณนั่นแหละเนาะ เอา
ประมาณนี้แหละว่าแก๊สละ 100บ่ประมาณนี้แหละพี่น้อง
แม่น แก๊สละ100พี่น้องก็แบบจักสิว่าบ่จักแก๊ส <laughs> ถือว่าหลายพอสมควรอยู่เนาะ
มันก็หลายแก๊สนะ คันหลายแก๊สก็เบิดหลายอยู่พี่น้องเนาะ
อ่า แก๊สละ100เพิ่นว่า
เอาไปมันหนูเปียก
ว้าตัวทางนี้ก็ได้กระแลมสีม่วงมามื้อนี้
แล้วสีม่วง
ตัวนั้นสีเขียว
ปลายเพชร
<laughs> โอ้โห บ่ต้าให้รางวัลแล้วบ่ น้องๆที่เพิ่นกะ ให้บ่เอา ให้บ่เอาบ่ต้านะ เพิ่นบ่อยากกะแล่มบ่นะ
แม่เนาะ
ค่าแฮงเด้ บ่ต้าให้ค่าแฮงอันขนดินซอยแม่อุษา ได้กะแล่มผู้ละหลอดสองหลอด <laughs> น้องเอ้ยเนาะ กะทางช่างเพิ่นกะก่อต่อไปพี่น้องเอ้ย เนาะ มาทางน้องๆ แล้วกะนี่พี่น้องเอ้ย ได้กะแล่ม เนาะ จึงได้เป็นจึงได้รสชาติสีเขียวกับสีม่วงอันใดแซ่บ เอาเลย เอาเลย เลยบ่ยาก
ได้ชื่อไม่ค่อยบ่ ขอบใจหลาย ใช่
โอ้
โอ้ย
เว้าซื่อๆ บ่ เอาด้วยความดีใจบ่ ความดีใจเนาะ บ่มีหยัง
ก็เลยถามน้องอะไรแล้ว มื้อนั้นเราได้กินสีเขียวว่าซั่น มื้อนี้ได้กินสีม่วง เป็นได้รสชาติต่างกันบ่ ตัวใดแซ่บกว่ากัน เอากินแล้วก็เต้นบาดนี้
อย่างกรอบอย่างไก่
กะแล่มลับซิ่งตินี่เนาะ พู้นทางนี้ก็กินเป๊ปซี่อยู่นี่ ใส่ผู้นี้คือบ่เห็นกินจ้ะ บ่อยากบ่ โอ้ กินแล้วเมื่อคืนนี่ เราเป็นเจ้าของร้านเนาะ เราจนบ่อยาก
ของร้านเนาะ
เออ
จะไปเด็ด
เพิ่นอิ่มหลายเนาะ เจ้าของร้านก็นี่แหละ เพิ่นกินเรื่อยพี่น้องเอ้ยเนาะ เนาะ เดี๋ยวสิเอาขนมมาให้น้องๆ เพิ่นก่อน อึบเนาะน้องเนาะ เอาขนมมาให้รางวัลน้องเพิ่นแล้วเนาะ พากันขนดิน ไปซบหนึ่งเด้อ แกะปันกันเด้อน้องเด้อ เนาะ ปันกัน แกะปันกันเลย หลายคนได้ผู้ละถุงสองถุงก็เอา จึงได้สิแน่ผู้ละสองเลยบ่ สิได้ผู้ละจักถุงเนาะ
มาให้กับคนกันได้พวกมันนะ ทางเพีย ขอบใจ
เออ บ่าวต้าก็ได้ ได้รางวัลบัดนี้เนาะ แจกขนมพี่น้องเอ้ย ปันกันกินผู้ละเล็กผู้ละน้อย
อ่านช่างกับคนกันบ่ฮะ ทางช่างกับคนครับช่างก็
ขนมเรากินได้แต่กะแล่ม เราเบื่อเราอิ่มเลย <laughs> เราบ่กิน
มา บ่แจกได้หลายบ่
ปันกันนั่นแหละเนาะ ให้มันได้กินคู่กัน ปันกันจนมันเบิดเลย มันได้ส่ำกันเด้อ เออ ให้มันได้ส่ำกันเลย มันจั่งบ่น้อยใจกัน
โอ้โห
เจ้าได้จะได้เหลือจักทงจ้า
เอ้า
ได้สองถุงหนึ่ง
ไอ้ทางเด้ เอาบ่
อู้ สี่ถุง
ฮะ บ่ กินนำกันแล้วล่ะ โอ้ ผู้
โอ้ บ่าวต้าได้หลายนี่ บ่าวต้าได้สี่ถุงพุ้นเนาะ
โอ้ย บ่าวก็มีลูกน้อยกันเนาะ
เมือให้ลูกบ่
ว้าย
พุ้นเนาะ พอดีเลย เออ พอดีเลย พี่น้องเอ้ย
น้องเพิ่นสิดอก
น้ำเบิดอันนี้นะ
กินให้เบิดแหละ
โอ้ย ตอนนี้ปลามันแข็งก็แล้ว
ปลามันแข็งว่าซั่น เอาตากแดดปลามันแข็ง
บ่อยาก
แต่ข้าวบ่าวน้อยๆ บ่าวไปฝังดินไว้ บ่าวฝังดินไว้ให้มันแข็งตะกี้น่ะ
บ่ เจ้ามันก็บ่แข็งดอก
บ่แข็งบ่ โอ้ เฮ็ดจังได๋ซะ
ใส่ตู้เย็น
โอ้ ใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็นอย่างเดียวบ่
ย่ามันก็บ่แข็ง
บ่เป็นได้ผู้น้อยๆ นะ โอ้ เนาะ พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็สิประมาณนี้เด้อ คลิปนี้ก็มาอยู่เฮือนแม่อุสา เพิ่นมาอัปเดตเบิ่งเฮือนของแม่อุสาเนาะ เพิ่นเฮ็ดฮอดขั้นตอนใด ตอนนี้ก็คือก่อ พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็บ่เฮิงก็สิหมอแล้วแล้วล่ะ ก่อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา จังใดก็สิประมาณนี้เด้อ สบายดีเด้อ ทั้งบ่าวต้าและน้องๆ แล้ว สบายดี สบายดีเนาะ ในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเนาะ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ บ๊ายบาย